สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Football Station สถานีฟุตบอลทุกท่านนะครับนะกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งกับปั้นปรินทร์ปั้น Football Station นะครับกับคลิปที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับยูโรวันนี้นะฮะโอ้โหทุกท่านเป็นไงกันบ้างครับนะวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับเป็นไงฮะสุดสัปดาห์แล้วนะครับใครทำงานวันสุดท้ายแล้วก็บอกมาหน่อยหรือใครต้องทำงานเสาร์อาทิตย์อีกนะครับนะก็บอกกันมาได้นะสำหรับผมเนี่ยก็วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ก็เรียนวันสุดท้ายแล้วนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆแล้วกันนะทำงานหรือเรียนหรืออะไรก็สู้ๆนะครับผมก็เรียนวันสุดท้ายแล้วนะครับนะจะได้มาพักผ่อนและเสาร์อาทิตย์นี้นะครับยังไงก็วันนี้เรื่องของยูโรรอบ 16 ทีมนะครับมาพูดคุยกันว่าใครมีโอกาสที่จะได้แชมป์นะครับถ้าดูจากสายแล้วก็มาวิเคราะห์รอบ 16 ทีมกันนะครับว่าใครมีโอกาสผ่านไปแล้วก็มาสรุปว่าใครเจอใครบ้างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Football Station สถานีฟุตบอลด้วยนะครับจะไม่พลาดชมคลิปอื่นๆนะครับหรือไลฟ์ต่างๆนะครับทั้งฟุตบอลไทยและฟุตบอลต่างประเทศครับมาพูดคุยกันนะครับอ่ะนี่ครับนี่นะครับนี่เป็นภาพรอบ 16 ทีมนะครับนะในอันนี้เพจของอันนี้ IG ของผมเองครับ Football Station ของเพจนี่ครับอ่ะนี่มาแล้วนี่ครับเพจผมเหมือนกันครับ Football Station สถานีฟุตบอลนี่คือโฉมหน้าของ 16 ทีมนะครับนะนี่โฉมหน้า 16 ทีมดูว่าใครเจอใครกันบ้างนะครับเขาจะแบ่งเป็นสายเลยครับคือดูครับทางซ้ายกับทางขวานะครับแล้วก็มีแบบมีโอกาสที่คือเอาง่ายๆฝั่งนี้กับฝั่งนี้ไม่เจอกันนะครับแบ่งฝั่งมาเจอถ้าจะเจอกันก็คือเจอกันรอบชิงเลยประมาณนั้นนะครับซึ่งดูครับไอ้สายทางซ้ายเนี่ยทางซ้ายของผมนะฮะคือมันมีแต่บิ๊กแมตช์เต็มเลยครับดูครับเบลเยียมโปรตุเกสอย่างเงี้ยนะครับอิตาลีกับออสเตรียอย่างเงี้ยนะครับฝรั่งเศสสวิสโครเอเชียสเปนโอ้โหถือว่าทีมใหญ่ๆเพียบนะครับในยุโรปแต่ดูสายนี้ครับผมเชื่อเลยว่าสายเนี้ยทีมที่ได้เปรียบคือทีมที่จะผ่านเข้ารอบ 8 ไม่ว่าจะเป็นเยอรมันหรืออังกฤษนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าทีมในสายนี้ไม่เก่งนะแต่คือชื่อชั้นนะมันดูเยอรมันกับอังกฤษมันดูเหนือกว่าแล้วก็ควรที่จะไปอยู่สายฝั่งนี้มากกว่าเอาจริงนะ มุมมองผมนะเอามึงสวิตเนี่ยมึงควรมาอยู่ฝั่งขวานะครับนะโอ้โหสวิตเจอฝรั่งเศสสวิตออสเตรียเนี่ยควรเปลี่ยนกับอังกฤษเยอรมันนะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละมันก็เป็นเรื่องของการที่จบอันดับที่เท่าไหร่แล้วมาเจอกันอะไรแบบนี้นะครับนะซึ่งตารางการแข่งขันอยู่ตรงนี้ครับนะ เสาร์ที่ 26 มิถุนายนครับ 5 ทุ่มครับเวลส์พบกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ ขออภัยครับเดนมาร์กครับเดนมาร์ก เวลส์เจอกับ เดนมาร์กนะครับ นะ แล้วก็ทางด้านของอิตาลีเจอกับออสเตรียนะครับ แล้วก็ทางด้านของฮอลแลนด์เจอกับเช็กนะครับที่บูดาเปสต์นะครับประเทศฮังการีนะครับ วันอาทิตย์นะ5 ทุ่มแล้วตี 2ทางด้านของเบลเยียมโปรตุเกสที่เซบียาประเทศสเปนนะครับ จันทร์ที่ 28 มิถุนายนครับ5 ทุ่มครับโคเปนเฮเกนนะครับจะเป็นโครเอเชียเจอสเปนนะครับ ตี 2ครับฝรั่งเศสเจอกับ สวิตเซอร์แลนด์ที่บูคาเรสต์นะครับ โรมาเนียนะครับประเทศโรมาเนียส่วนอังกฤษนะครับเจอกับเยอรมันเล่นที่บ้านตัวเองครับลอนดอนนะครับ5 ทุ่มนะครับวันอังคารที่ 29 มิถุนายนตี 2เป็นสวีเดนเจอกับยูเครนนะครับที่กลาสโกว์เซลติกนะครับนะประมาณนี้นะครับ นะทีนี้มากลับมาหน้าผมนะครับแฟนๆมองว่าอย่างไรกันบ้างครับหรือว่าเป็นสาวกทีมไหนกันบ้างนะครับ คือผมมองว่าไอ้ ฝั่งนี้คือมันตัดกันแบบเยอะเลยอะฝั่งซ้ายอะซ้ายมืออะนะครับก็คือ ไอ้มีทั้งโครเอเชียสเปน ทางด้านของโปรตุเกสกับเบลเยียมอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งอิตาลีกับออสเตรีย ฝรั่งเศสกับสวิตคือทุกคู่แหละของสายทางซ้ายที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่อะแต่ไอ้ฝั่งเนี้ยผมว่าถ้าเยอรมันหรืออังกฤษผ่านไม่ได้เนี่ย จะไปเจอกับคู่ชนะระหว่างสวีเดนกับยูเครนอันเนี้ยคือ ยังพอแบบ โอเคยังเบาแต่ไปอ่ะหนักสุดนะผมว่านะ ที่อังกฤษหรือเยอรมันจะเจอคือฮอลแลนด์ ในสายเนี้ยพูดตรงๆนะครับฮอลแลนด์ ซึ่ง มันก็พูดยากนะเพราะอะไรเพราะว่าฟุตบอลอะไรมันก็ไม่แน่นอนถูกไหมครับ เราก็พูดยากนะ เพราะว่ามันฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ผมเชื่อเลยว่า ทีมแชมป์ปีนี้จาก ที่ผมคิดนะ เอาความรู้สึกแบบอันนี้เอาแบบเอาความรู้สึก ส่วนตัวเลยนะ ผมก็คิดว่ามีโอกาสเป็นทีมชาติอิตาลีว่ะเพราะว่า อิตาลีเปิดเจอออสเตรียถ้าผ่านไปก็ไปเจอคู่เบลเยียมกับโปรตุเกส คืออิตาลีมันแต่อย่างว่าแหละรอบแบ่งกลุ่มอิตาลีมันยังไม่ได้เจอของจริงอ่ะถ้ามาเจอเบลเยียมกับโปรตุเกสหรือโปรตุเกสเนี่ยผมว่ามัน ได้วัดแหละ นะครับนะได้วัดเลย เอาเป็นว่าผมจะให้ ความเห็นแล้วกันนะ ว่าใครมีโอกาสเข้ารอบ8บ้างเอาแต่ละคู่เลยแล้วกัน นะครับ เบลเยียมกับโปรตุเกสเนี่ยในความรู้สึกจริงๆเลยนะ ผมยังรู้สึกว่าเบลเยียมจะผ่าน นะครับ เบลเยียมจะผ่านนะครับ พอผมว่านักเตะเนี่ยพอๆกันพอเบียดสู้กันได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วคิดว่าเบลเยียมน่าจะผ่าน นะครับไม่น่าตกรอบ16นะเบลเยียมผมบอกอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพูดสายนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไป ไอ้ฝั่งทางซ้ายก่อนแล้วเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็อิตาลีกับออสเตรียเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าอิตาลีก็น่าจะผ่านได้นะครับ นะ ฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยผมเชื่อว่า เป็นฝรั่งเศสที่จะผ่านเข้าไปรอบ8ทีมนะครับโครแอตกับสเปนเนี่ยผม เอา มันพอๆกันเลยอะสองคู่เนี้ยเอ้ยคู่เนี้ยสองทีมเนี้ย ผมยังมองว่าผมชอบ สเปนมากกว่านะครับ ส่วนสวีเดนกับยูเครนเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าอาจจะเป็นยูเครนนะครับ ยูเครนผมก็มีได้ดูบางแมตช์ก็เล่นดีนะเอาจริงอะ ตัวที่รู้จักกันก็มีอย่างซินเชนโกนะครับจากแมนซิตี้ ยาโมเลนโกอะไรแบบเนี้ย ส่วนอังกฤษกับเยอรมันอันนี้น่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่า เล่นที่ลอนดอน และเยอรมันเนี่ยก็มี จุดอ่อน แนวรับอย่างนัดที่เจอกับฮังการีเนี่ยก็มีจุดอ่อนทางแนวรับให้เห็น ผมยังเชื่อว่า คู่นี้ ผมว่ามีโอกาสแบบ เสมอกันอะไม่แน่ใจว่ายูโรมีต่อเวลาแล้วมียิงจุดโทษไหมนะยังไงถ้าผมจำข้อมูลผิดขออภัยผมรู้สึกว่า ถ้าเสมอถ้ามีต่อเวลาก็น่าจะต่อเวลาแหละแล้วถ้าชนะกันก็จะชนะกันต่อเวลาแต่ถ้า เอาแบบยิงจุดโทษก็อันนั้นมา 50-50 แล้วนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเสมอกันนะอังกฤษกับเยอรมันเนี่ยฮอลแลนด์กับเช็กเนี่ยผมว่า ผมชอบฮอลแลนด์นะเอาจริงผมคิดว่าน่าจะฮอลแลนด์แหละ ส่วนเวลส์กับทางด้านของเดนมาร์กเนี่ยผมว่า ผมให้เดนมาร์ก นะครับมีโอกาสผ่านไปได้นะครับนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดนะเป็นความคิดผมท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนั้นแล้วแต่ท่านเลยนะครับนะ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามนะครับนะคิดว่าใครเป็นแชมป์ยังไงบอกกันมาได้สำหรับตัวผมยังคิดว่าอิตาลีนะแต่เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ารอบ8เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์อีกทีนะครับ นี่ครับแล้วมันก็มีประเด็นครับ ผมเขียนลง เพจไปนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ด้วย ยูฟ่ายืนยันยกเลิก away goal ทุกรายการนะครับที่เป็นยูฟ่าเริ่มต้นฤดูกาลหน้านะครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้นะครับยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามติดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากช่องผม ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย